หญิงสาวถูกบังคับให้นั่งอยู่หน้าห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ตระกูลผู้มีอิทธิพล กลิ่นธูปลอยคลุ้งอบอวลจนแสบจมูก เสียงสวดบังสุกุลดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ผู้คนรอบตัวต่างสวมชุดดำสนิทสีหน้าเคร่งขรึม เธอรู้สึกเหมือนถูกล่ามโซ่ทั้งที่ไม่มีสิ่งใดพันธนาการ สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอเหมือนตัดสินชะตากรรม ตรงหน้ามีโลงศพหรูหราตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง ภาพดอกไม้ขาวปักเรียงรายรอบโลงยิ่งเพิ่มความเยือกเย็น หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ทุกถ้อยคำที่ญาติผู้ใหญ่พูดออกมาคือคำสั่งให้เธอแต่งงานกับผู้ชายที่ตายไปแล้ว มือทั้งสองสั่นสะท้านน้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว เธอหันไปมองพ่อแม่แต่พบเพียงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกดดัน ร่างกายของเธอเย็นเยียบเหมือนถูกผลักลงในบ่อน้ำแข็ง ขณะที่เจ้าพิธีเอาสมุดทะเบียนสมรสมาวางตรงหน้า ปลายปากกาถูกยื่นให้เธอจ่ออยู่ที่กระดาษสีขาว เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหูเหมือนระฆังเตือนภัย มือของเธอสั่นเกินกว่าจะเซ็นชื่อ แต่แรงกดดันรอบข้างกลับหนักหน่วงขึ้นทุกที ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เธอสะดุ้งหันไปมองอย่างรวดเร็ว ร่างสูงสง่าของชายหนุ่มในชุดสูทหรูปรากฏตรงประตู สายตาคมกริบของเขาจับจ้องมาที่เธอเพียงผู้เดียว บรรยากาศทั้งห้องเงียบกริบจนแม้แต่เสียงลมหายใจยังได้ยินชัด ริมฝีปากของเขาเอื้อนเอ่ยถ้อยคำที่ทำให้ทุกคนช็อก ภรรยาของผมไม่มีวันแต่งงานกับศพ เสียงของเขาหนักแน่นแฝงด้วยอำนาจที่ใครก็ไม่กล้าขัด หัวใจของเธอราวกับถูกปลดพันธนาการในทันที เธอจ้องมองเขาเหมือนฝันไป คนที่อยู่ตรงหน้าคือซีอีโอผู้ทรงอิทธิพลที่หายสาบสูญไปนาน แต่ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอทั้งมีชีวิตและเปี่ยมด้วยอำนาจ และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือสายตาของเขาที่เต็มไปด้วยความรักและการปกป้อง เสียงกระซิบซุบซิบดังระงมไปทั่วห้องโถง ญาติผู้ใหญ่ที่เคยทำหน้าดุดันพลันชะงักค้าง มือของเจ้าพิธีสั่นไหวจนปากกาหลุดจากนิ้ว กลิ่นธูปที่เคยอบอวลกลับกลายเป็นเหม็นไหม้รุนแรงในลมหายใจของเธอ เธอรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัวเหมือนมีบางสิ่งหลุดพ้นจากพันธนาการที่มองไม่เห็น ชายหนุ่มก้าวเดินเข้ามาใกล้ทุกย่างก้าวหนักแน่นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดกลางใจทุกคน เสียงรองเท้าหนังดังสะท้อนก้องกับพื้นหินอ่อน ดวงตาของเขาจ้องตรงมาอย่างไม่หวั่นเกรง เขาเอื้อมมือมาคว้ามือของเธอที่ยังสั่นระริก สัมผัสของเขาอุ่นร้อนตัดกับความเย็นเยียบของบรรยากาศงานศพ เธอหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากหลุมดำแห่งความสิ้นหวัง เสียงหัวใจเต้นถี่ขึ้นจนแทบทำให้เธอหูอื้อ ตั้งแต่วันนี้ไปเธอจะอยู่ใต้การปกป้องของฉัน เสียงทุ้มต่ำของเขาดังก้องไปทั่วห้องโถง ทุกคนที่ได้ยินต่างนิ่งอึ้งไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นระริกเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความสิ้นหวังหากเป็นเพราะความโล่งมอกที่แทบล้นหัวใจ ภาพโลงศพตรงกลางห้องยังคงตั้งอยู่แต่บรรยากาศกลับถูกแทนที่ด้วยแรงกดดันของผู้ชายที่มีชีวิตจริง เธอรู้ทันทีว่าโชคชะตาของเธอกำลังเปลี่ยนไปอย่างไม่อาจหวนกลับ และชายหนุ่มตรงหน้าไม่ได้เพียงแค่กลับมามีชีวิตในสายตาเธอ แต่เขากลับมาพร้อมอำนาจที่สามารถทำลายทุกพันธนาการที่ผูกมัดเธอไว้ทั้งหมด เสียงหายใจของผู้คนในห้องขาดห้วงราวกับทุกคนถูกสะกด หญิงสาวยังคงนั่งนิ่งมือที่ถูกเขาจับไว้สั่นเล็กน้อย แต่ความอบอุ่นที่แผ่มาจากฝ่ามือของเขากลับทำให้เธอรู้สึกมั่นคง แววตาของเขาคมกริบกวาดไปทั่วห้องเหมือนประกาศอำนาจโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด ญาติผู้ใหญ่บางคนหันหน้าหลบอย่างอับอายขณะที่อีกบางคนกำมือแน่นด้วยความโกรธแค้น เสียงโซ่เหล็กจากเครื่องแขวนศพข้างโลงดังแกร่งกระรังราวกับตอบสนองต่อความตึงเครียด กลิ่นกำยานที่ไม่แรงขึ้นจนควันหนาทึบแผ่กระจายไปทั่วห้องโถง เธอไอแผ่วเบาน้ำตาไหลรินเพราะทั้งควันและอารมณ์ที่ตีตื้นขึ้นในอก เขาขยับตัวดึงเธอขึ้นจากเก้าอี้แขนแข็งแรงโอบประคองเธอไว้แน่นราวกับไม่ยอมปล่อยให้หลุดหายอีก จากนี้ไม่มีใครมาบังคับเธอได้อีกต่อไป น้ำเสียงของเขาหนักแน่นดุจประกาศสิทธิ์ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บแต่ความเจ็บนั้นกลับเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สายตาทุกคู่จับจ้องทั้งสองร่างที่ยืนเคียงกันกลางบรรยากาศงานศพที่บิดเบี้ยว เธอได้ยินเสียงสั่นเครือของญาติผู้ใหญ่เอ่ยขึ้นแผ่วเบา แต่เจ้าบ่าวของพิธีนี้คือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คำพูดนั้นเหมือนน้ำแข็งกดทับบรรยากาศให้หนักอึ้ง ชายหนุ่มหันหน้ามองตรงไปยังโลงศพที่ตั้งตระหง่าน แววตาแข็งกร้าวฉายชัดราวกับกำลังท้าทายแม้กระทั่งความตายเอง เปลวไฟจากเทียนข้างโลงไหวระริกเหมือนสะท้อนแรงอำนาจที่ไม่อาจมองเห็น เธอเผลอกำมือเขาแน่นขึ้นความกลัวผสมปนกับความสงสัยตีวนในอก เสียงสวดที่เคยดังเป็นจังหวะกลับแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบงันอันน่ากดดัน ทุกคนต่างรอคอยคำตอบจากชายหนุ่มราวกับเขาคือผู้ชี้ชะตา เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวแต่แรงกดดันที่แผ่ออกมาราวกับบดบังทุกแสงไฟในห้อง ศพไม่ใช่เจ้าบ่าว เขาเอ่ยชัดถ้อยชัดคำเสียงทุ้มสะท้อนก้องไปทั่วโถง ภรรยาของฉันมีเพียงคนเดียวและเธอกำลังยืนอยู่ตรงนี้คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวขนลุกซู่น้ำตาร่วงลงบนแก้มอย่างไม่อาจห้าม เสียงหายใจของผู้คนในงานดังสับสนบางคนเบิกตากว้างบางคนถึงกับถอยหลังหนี ควันกำยานหนาทึบหมุนวนเหมือนแรงอาฆาตกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด เธอสัมผัสได้ถึงลมเย็นวาบพัดผ่านต้นคอราวกับวิญญาณกำลังสอดส่องจากภายในโลง หัวใจเธอเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะหลุดออกมา เขากลับยิ่งก้าวเข้าประชิดโลงศพดวงตาคมกริบไม่ไหวหวั่นถ้าใครยังคิดจะใช้ความตายมาผูกมัดเธอ น้ำเสียงเขากดต่ำลงจนชวนขนลุก ก็จงเตรียมเผชิญหน้ากับฉันผู้ที่ยังมีชีวิตและจะไม่ยอมให้เธอต้องถูกพรากไปอีก บรรยากาศทั้งห้องโถงเหมือนแตกสลายเสียงไม้เก่าที่ค้ำเพดานดังเอียดอาร์ตราวกับกำลังสั่นสะท้านตอบรับคำประกาศนั้นโลงศพตรงกลางห้องสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนมีบางสิ่งดิ้นรนอยู่ภายใน เสียงหวีดหวิวของลมลอดเข้ามาจากหน้าต่างที่ปิดสนิท ผ้าม่านสีดำพลิ้วไหวราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังดึง หญิงสาวเผลอหอบหายใจสั้นๆ ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วสันหลัง ญาติผู้ใหญ่บางคนร้องอุทานด้วยความตกใจรีบถอยไปซ่อนหลังเสา ควันกำยานหนาทึบหมุนวนรอบโลงเหมือนเกลียวหมอกที่มีชีวิต เธอกำมือชายหนุ่มแน่น ดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่สายตาของเขากลับนิ่งสงบไม่สะทกสะท้านแม้เงามืดจะกดทับไปทั่วห้อง ไม่มีสิ่งใดแม้แต่ความตายที่จะพรากเธอจากฉันได้ เขาเอ่ยชัดถ้อยด้วยน้ำเสียงดังก้อง ทันใดนั้นเสียงเหมือนเล็บยาวขูดไปตามฝาโลงก็ดังขึ้น เธอสะดุ้งเฮือกใบหน้าซีดเผือดหัวใจเต้นถี่จนแทบหยุด ญาติผู้ใหญ่บางคนถึงกับทรุดลงกับพื้นพึมพำบทสวดด้วยเสียงสั่นเครือ กลิ่นเหม็นสาบเย็นชืดเริ่มแผ่ออกมาจากโลงศพทีละน้อย บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดราวกับอากาศถูกดูดหายไป เขาก้าวเข้าไปใกล้โลงอีกก้าวดวงตาคมเข้มฉายแสงกร้าวแข็งดุจประกาศสงคราม หากเจ้าคิดจะลุกขึ้นมาต่อกร เขาเอ่ยเสียงต่ำก้องกังวาน จงจำไว้ว่าเธอเป็นของฉันไม่ใช่ของความตาย เสียงปังดังสนั่นฝาโลงสะเทือนจนดอกไม้ที่ประดับร่วงหล่นเกลื่อนพื้นหญิงสาวกรีดร้องเบาๆมือเย็นเฉียบกำแขนเขาแน่นจนเล็บจิกลงไปในเนื้อ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเหม็นสาบแผ่พุ่งออกมาแรงขึ้นราวกับพายุทะลัก ไฟเทียนสองข้างโลงสั่นวูบแล้วดับพรึบความมืดปกคลุมทั่วห้องโถง มีเพียงเงาร่างสูงของชายหนุ่มที่ยืนปกป้องเธออยู่ตรงหน้า เสียงเล็บขูดไม้ดังยาวชวนสะอิดสะเอียนราวกับผู้ตายในโลงกำลังดิ้นรนออกมา ญาติผู้ใหญ่หลายคนล้มทั้งยืนบางคนหนีไปที่ประตูแต่กลับเปิดไม่ออก เธอหอบหายใจถี่น้ำตาไหลพรากด้วยทั้งความกลัวและความตื่นตระหนก แต่เขายังยืนนิ่งตรงหน้าดวงตาเป็นประกายดุจเปลวเพลิงในความมืด ออกมาเถอะ เสียงของเขาหนักแน่นก้องสะท้อนในห้องราวกับท้าทาย ฉันไม่กลัวเจ้าหรอกต่อให้เจ้าลุกขึ้นจากความตาย ความเงียบชั่วขณะทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น แล้วฝาโลงก็ค่อยๆแง้มออกเสียงไม้ครืดคราดดังก้องไปทั่ว เงามืดทมิฬไหลทะลักออกมาคลี่คลุมพื้นราวกับหมึกดำ เธอแทบหมดแรงแต่แขนแข็งแรงของเขากอดรั้งไว้แนบอก ดวงตาคมของเขาจับจ้องไปที่ความมืดนั้นไม่หลบเลี่ยงแม้แต่น้อย บรรยากาศกดดันจนทุกลมหายใจกลายเป็นภาระหนักอึ้ง จากเงามืดที่ทะลักออกมารูปร่างคล้ายเงาคนค่อยๆก่อร่างขึ้น ดวงตาสีแดงสว่างวาบเปิดขึ้นกลางความมืดราวกับไฟนรกจ้องมองทุกชีวิตในห้อง หญิงสาวตัวสั่นน้ำเสียงสะอื้นหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือกจนเหมือนเลือดหยุดไหล ญาติผู้ใหญ่บางคนทรุดลงคุกเข่าร้องสวดเสียงสั่นระรัวเพื่อขับไล่วิญญาณ เสียงหัวเราะต่ำแผ่วๆดังมาจากภายในเงามืดดังก้องสะท้อนเหมือนเล็ดลอดจากใต้ดิน เจ้าบังอาจแย่งเจ้าสาวของข้า เสียงนั้นเย็นเฉียบแทงทะลุเข้าหูหญิงสาวจนเธอแทบล้มทั้งยืน เธอกอดแขนเขาแน่นร่างสั่นระริกจนไม่อาจยืนได้เอง แต่เขาโน้มตัวลงมากระซิบข้างหูเธอเสียงหนักแน่นเต็มไปด้วยพลัง อย่ากลัวฉันอยู่ตรงนี้ จากนั้นเขาก็ยืนตรงหันหน้าเข้าหาเงามืดที่ก่อร่างขึ้นอย่างท้าทาย มือหนึ่งรวบเธอไว้ในอ้อมแขนอีกมือชี้ตรงไปที่โลงศพ เธอเป็นภรรยาของฉันไม่ใช่เจ้าของความตาย เงามืดสะท้านไหวดวงตาสีแดงวาบคมขึ้นเหมือนเดือดดาล เสียงครืนดังต่ำมาจากพื้นเหมือนแผ่นดินกำลังสะเทือน ดอกไม้ที่ประดับรอบโลงปลิวว่อนกระจายเกลื่อนพื้น เงามืดหนาทึบพุ่งสูงขึ้นคล้ายเปลวควันบิดเกลียวกลายเป็นร่างชายในชุดเจ้าบ่าวสีดำสนิท ใบหน้านั้นซีดขาวไร้เลือดเนื้อหนังแห้งกรังแต่ริมฝีปากกลับขยับยิ้มเย็นชวนสยอง หญิงสาวตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เสียงหัวเราะของร่างนั้นก้องกังวานเย็นเยียบจนลมหายใจของทุกคนหยุดชะงัก นางคือเจ้าสาวของข้าแม้ข้าจะตายแล้ว นางก็ยังเป็นของข้า คำพูดนั้นเหมือนโซ่ตรวนล่ามหัวใจเธอทันที ดวงตาแดงฉานของร่างนั้นจ้องตรงมาที่เธอราวกับจะฉุดดึงไปในความมืด เธอกรีดร้องเบาๆน้ำตาไหลพรากมือเย็นเฉียบกำแขนชายหนุ่มที่ยืนปกป้องไว้แน่น เขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแผ่นหลังกว้างปิดบังเธอจากความมืดสนิท ดวงตาคมกริบของเขาสบกับร่างเจ้าบ่าวผู้ตายด้วยแววแน่วแน่ เธอไม่ใช่ของเจ้า เสียงของเขาหนักแน่นดังก้อง เพราะเธอเลือกที่จะอยู่กับคนเป็นและคนคนนั้นคือฉัน บรรยากาศเงียบงันชั่วขณะก่อนที่เสียงคำรามต่ำของวิญญาณเจ้าบ่าวจะสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถงเหมือนฟ้าถล่มดินทลาย เพดานโถงสั่นสะเทือนฝุ่นผงร่วงหล่นลงมาเป็นสายเหมือนฝนสีเทา ไฟเทียนที่เหลือเพียงไม่กี่เล่มสั่นวูบไหวก่อนดับวับราวกับถูกมือมองไม่เห็นบีบขยี้ ความมืดโอบล้อมทุกทิศจนไม่อาจแยกได้ว่าข้างหน้าอยู่ห่างไกลเพียงใด หญิงสาวหอบหายใจถี่เสียงสะอื้นติดขัดอยู่ในลำคอ ความหนาวเย็นไหลเข้ากระดูกจนมือเท้าชา ร่างเจ้าบ่าวผู้ตายแผ่ไอหม่นมืดออกมาแรงขึ้นกลิ่นเหม็นสาบคละคลุ้งเหมือนศพที่ถูกขุดขึ้นมาจากดิน ไม่มีชีวิตใดมาพรากนางไปจากข้าได้ เสียงทุ้มต่ำแผ่วสะท้อนเหมือนออกมาจากหลุมลึก วิญญาณเจ้าบ่าวก้าวออกจากโลงเท้าสี่ซี่แตะพื้นโดยไม่มีเสียงใด เธอแทบหมดเรี่ยวแรงดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลพรากไม่หยุด แต่แขนแข็งแรงของเขายังโอบเธอแน่นแผ่นอกมั่นคงเหมือนกำแพงเหล็ก เขาสบตากับวิญญาณโดยไม่กระพริบดวงตาคมกริบฉายแววท้าทาย เจ้ามีเพียงเงามีเพียงความว่างเปล่า เขากล่าวด้วยน้ำเสียงชัดเจนก้องสะท้อนในความมืด แต่ฉันมีชีวิตมีพลังและมีหัวใจที่เธอเลือกแล้ว คำพูดนั้นฟาดใส่วิญญาณจนร่างหม่นมืดสั่นระริกดวงตาสีแดงลุกโชนยิ่งกว่าเดิมราวกับเดือดแค้นจนแทบระเบิดออกมา เสียงคำรามโหยนดังลั่นกำแพงโถงสะเทือนจนภาพกรอบบรรพบุรุษร่วงกระแทกพื้นแตกกระจาย สายลมเย็นจัดพัดกระหน่ำราวกับพายุพิโรธม่านดำปลิวว่อนเหมือนปีกของสัตว์ร้าย หญิงสาวกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว แต่ถูกเขากอดไว้แนบอกจนเธอสัมผัสได้ถึงจังหวะหัวใจของเขา เสียงหัวใจนั้นดังมั่นคงเต้นถี่รัวแต่หนักแน่นราวกับค้อนเหล็กตอกย้ำความมีชีวิต เธอคือความจริง เขากระซิบกับเธอเบาๆน้ำเสียงชัดจนทะลุความโกลาหล และฉันจะปกป้องเธอแม้ต้องสู้กับความตายเองก็ตาม ดวงตาของเขาวาวโรจน์ราวกับเปลวเพลิงที่ส่องสว่างกลางความมืด วิญญาณเจ้าบ่าวคำรามอีกครั้งร่างดำทะมึนแผ่ขยายจนสูงตระหง่านทาบทับเพดาน เงามืดคลี่คลุมพื้นเหมือนมหาสมุทรดำกำลังไหลเข้ามาล้อมทั้งคู่ไว้ เธอกรีดร้องเรียกชื่อเขาเสียงขาดสะบั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่เขายกแขนขึ้นสูงราวกับประกาศต่อหน้าความมืดทั้งมวล ไม่มีใครแม้แต่ความตายจะพรากเธอไปจากฉันได้ ทันใดนั้นแสงสว่างวาบพุ่งจากฝ่ามือของเขาส่องทะลุความมืดที่พุ่งเข้ามา เงามืดแผ่เสียงโหยหวนร่างบิดเกร็งเหมือนถูกฉีกกระชากด้วยแสงอันรุนแรง เสียงกรีดร้องของวิญญาณเจ้าบ่าวก้องสะท้อนราวกับฟ้าคำราม แสงจากฝ่ามือของเขาเจาะทะลุเงาดำออกไปเป็นเส้นสายวาววับ หมอกมืดที่เคยปกคลุมทั่วห้องแตกสลายเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นน้อยเหมือนเศษกระจก หญิงสาวยกมือขึ้นบังตาน้ำตาไหลพรากเพราะทั้งกลัวและตื้นตันในเวลาเดียวกัน กลิ่นเหม็นสาบค่อยๆจางหายถูกแทนที่ด้วยกลิ่นเทียนหอมที่ยังไม่อยู่แผ่วเบา ร่างสูงใหญ่ของวิญญาณเจ้าบ่าวสั่นไหวก่อนค่อยๆหดเล็กลง เสียงคำรามเปลี่ยนเป็นเสียงครวญครางเจ็บปวดและโหยหา นางคือของข้าชั่วนิรันดร์ เสียงสุดท้ายแตกสลายไปพร้อมกับหมอกดำที่ถูกกลืนหายไปในอากาศ ห้องโถงกลับมาสงบนิ่งเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน หญิงสาวทรุดลงแต่เขารีบประคองไว้ไม่ให้ล้ม แขนแกร่งรัดเธอแน่นจนหัวใจเธอเต้นประสานกับของเขา เธอเงยหน้ามองดวงตาคมกริบของเขาที่ตอนนี้ยังส่องประกายแน่วแน่ ฉันบอกแล้ว เขากระซิบน้ำเสียงมั่นคงดังก้องในใจเธอ เธอจะไม่เป็นของความตาย เธอเป็นของฉันเพียงคนเดียว ดวงตาเธอพร่าเลือนเพราะน้ำตาแต่หัวใจกลับชัดเจนที่สุดในชีวิต เธอรู้แล้วว่าต่อให้เงามืดจะหวนคืนมาอีกกี่ครั้งชายตรงหน้าก็จะยังยืนอยู่เพื่อปกป้องเธอเสมอ บรรยากาศในห้องโถงกลับเงียบกริบราวกับเวลาได้หยุดหมุน เศษกลีบดอกไม้ที่ปลิวเกลื่อนพื้นค่อยๆร่วงลงอย่างช้าๆจนทุกสิ่งดูเหมือนหยุดนิ่งในห้วงว่าง หญิงสาวซุกหน้าลงกับอกเขาเสียงสะอื้นสั่นระริกยังคงดังในความเงียบ เธอยังคงสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะท้านที่ค้างอยู่ในร่างกายเหมือนเงามืดยังคงทิ้งร่องรอยไว้ เขาก้มลงมองเธอดวงตาคมแฝงความอ่อนโยนแม้ยังคงมีประกายแข็งกร้าวอยู่ลึกๆ ทุกอย่างจบแล้ว เขาพูดช้าๆชัดถ้อยเหมือนปลอบโยน แต่ทันทีที่คำพูดสิ้นสุดเสียงไม้เก่าใต้พื้นก็ดังเอียดอาร์ตเหมือนมีบางสิ่งยังไม่ยอมสงบ เธอเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาสั่นระริกด้วยความหวาดหวั่น เงาของโลงศพทอดยาวผิดปกติยาวเกินกว่าความจริงราวกับกำลังเคลื่อนไหวเอง เปลวไฟบนเทียนที่น่าจะสงบแล้วกลับสั่นวูบแรงราวกับถูกลมหายใจของใครบางคนเป่าใส่ หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอกระซิบเบาๆเสียงแทบขาดห้วง มันยังไม่ไปใช่หรือไม่ เขาหันไปมองโลงที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องสีหน้าเย็นชาแต่สายตาเฉียบคมเหมือนมีด ถ้ามันยังอยู่ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงต่ำแน่น ฉันก็จะทำให้มันหายไปตลอดกาล เงามืดใต้โลงเริ่มสั่นไหวอีกครั้งคราวนี้หนาทึบกว่าเดิมราวกับความมืดได้ตื่นขึ้นมาใหม่ พื้นห้องโถงสั่นสะเทือนแรงขึ้นจนแจกันและเชิงเทียนร่วงกระแทกแตกกระจาย เสียงโหยหวนดังลอดออกมาจากเงามืดใต้โลงคล้ายเสียงคนหลายสิบคนร้องประสานกัน หญิงสาวตัวสั่นมือเย็นเฉียบราวกับถูกน้ำแข็งกักขังไว้ เธอกอดแขนเขาแน่นจนแทบหายใจไม่ออกดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดผวา เงามืดคืบคลานออกมาจากใต้โลงลากยาวไปทั่วพื้นเหมือนหมึกดำ มันแผ่กว้างจนโอบล้อมรอบทั้งคู่เหมือนกับจะกลืนกินพวกเขาเข้าไป กลิ่นเหม็นสาบเน่าแรงขึ้นจนทำให้หลายคนในห้องอาเจียนออกมา ญาติผู้ใหญ่ที่เคยทำหน้าดุดันต่างล้มทรุดลงกับพื้นบางคนสวดมนต์ไม่เป็นศัพท์ ชายหนุ่มยังยืนมั่นคงดวงตาเป็นประกายแข็งกร้าวไม่สะทกสะท้าน เขาดึงหญิงสาวเข้ามากอดแน่นร่างสูงของเขาบดบังเธอจากเงามืดที่คืบคลานเข้ามาใกล้ เจ้ากลับมาเพื่อแย่งเธอ เสียงเขาก้องต่ำราวฟ้าร้อง แต่เธอไม่เคยเป็นของเจ้าและจะไม่มีวันเป็น ทันใดนั้นเงามืดแผ่ตัวสูงขึ้นจนกลายเป็นรูปร่างบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ เสียงคำรามแผดดังลั่นบรรยากาศเย็นเยือกจนลมหายใจกลายเป็นควัน หญิงสาวร้องกรีดเสียงหลงแต่เขากลับก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวยกแขนขึ้นราวกับจะเผชิญหน้ากับความมืดนั้นโดยตรง เงามืดแผ่กว้างสุดแรงราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งในห้องโถง แต่แสงจากฝ่ามือของเขาก็สว่างขึ้นอีกครั้งรุนแรงยิ่งกว่าครั้งก่อน เปลวแสงสีทองกระจายออกไปเหมือนปีกขนาดมหึมากางกั้นระหว่างเธอกับความมืด เสียงคำรามของเงามืดดังสั่นสะท้อนก่อนแตกสลายทีละเสี้ยวจางหายไปเหมือนควันต้องลม โลงศพที่ตั้งตระหง่านกลางห้องพังทลายลงเหลือเพียงเศษไม้เก่าๆไร้พลังหลงเหลือ บรรยากาศกลับมาเงียบสงัดราวกับทุกสิ่งไม่เคยเกิดขึ้น หญิงสาวทรุดลงน้ำตาไหลพรากแต่คราวนี้เป็นเพราะความโล่งใจ เขาประคองเธอขึ้นมาอย่างทะนุถนอมแววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน จบแล้ว เขากระซิบน้ำเสียงมั่นคงและอบอุ่น เธอซบหน้าลงกับอกเขารับรู้ถึงจังหวะหัวใจที่เต้นแรงและมั่นคง ในที่สุดเธอก็ปลดพันธนาการจากความตายที่ผูกมัดไว้ และได้อยู่เคียงข้างกับชายผู้มีชีวิตจริงที่พร้อมจะปกป้องเธอด้วยทุกสิ่งที่มี จากวันนี้ไปเธอไม่ใช่เจ้าสาวของความตายอีกต่อไป แต่เป็นภรรยาของชายผู้ยังมีลมหายใจและรักเธอเหนือกว่าสิ่งใดในโลกนี้